พ่อคะรู้ไหมว่าไดโนเสาร์กินอะไร
อืม พ่อไม่แน่ใจ
ไอศกรีม
<laughs> อาจจะ ฮะเราใช้เวทมนต์ของบราเธอร์ไทม์ย้อนเวลากลับไปดูได้ไหมคะ
ได้สิ แต่ระวังอย่าเอาอะไรผ่านประตูกลับมาล่ะ
ตกลง
ตกลง ฮะ นี่ลูกแองไคโลซอรัส ลูกไทรเซราทอปส์ แล้วก็ลูกสเตโกซอรัส
สวัสดีไดโนเสาร์น้อย
ดูสิมอร์เฟิลตอนนี้เรารู้แล้วว่าไดโนเสาร์ชอบกินอะไร เฟิร์น มอส และลูกสน
ไม่นะ
ฮะ ไม่ต้องห่วง เราจะพาลูกๆคุณกลับมาเอง
โอ้
ขอโทษค่ะพ่อ เปลี่ยนร่างเป็นรถแข่งเพื่อตามจับมันมอร์เฟิล
นี่ไดโนเสาร์น้อย
บางทีเขาอาจจะมาหาถ้าเธอแปลงร่างเป็นไทรเซราทอปส์เหมือนกัน
เออ ต้องไม่ใช่ในเมืองฉัน มานี่ไดโนเสาร์น้อย อ้ายอุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยอาอา
<laughs>
ไดโนเสาร์
เราต้องการของใหญ่ๆเพื่อพาเขากลับไปที่บราเธอร์ไทม์มอร์เฟิลเปลี่ยนร่างเป็น รถไฟไดโนเสาร์ ทำไมเขาไม่ยอมมากับเรา ฉันคิดออกแล้ว เย้ เอาละกลับบ้านกันเถอะ ขอโทษที่ปล่อยให้ไดโนเสาร์หลุดออกมาค่ะพ่อ เราห้ามเขาไม่ทัน
<laughs> ไม่เป็นไร พวกเขาแค่อยากมาผจญภัย เหมือนใครบางคนที่พ่อรู้จัก
<laughs> แล้วเราก็รู้ว่าอาหารที่สเตโกซอรัสชอบ คือลูกสน <laughs>
พ่อคิดออกแล้ว มีใครหิวบ้าง
ผมมาเฝ้า
งั้นไปกินอาหารเย็นกัน